พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณแมรี่ ฮันเวฟ นิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง คำอธิษฐานเปลี่ยนแปลงเรา และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 32 และท่านจงเมตตาต่อกัน มีใจเอ็นดูต่อกัน และอภัยโทษให้กัน เหมือนดังที่พระเจ้าได้ทรงโปรดอภัยโทษให้แก่ท่านในพระคริสต์นั้น คุณแมรี่ฮันเวฟเป็นพยานว่า
หลายปีก่อน ผู้ช่วยศิษยาภิบาลของคริสตจักรที่ดิฉันเป็นสมาชิกอยู่ พูดกับดิฉันด้วยน้ำเสียงที่โกรธ ทำให้ดิฉันอยากย้ายคริสตจักร แต่ดิฉันต้องรับผิดชอบในพันธกิจพิเศษของคริสตจักรนั้น และมีหลายคนที่ดิฉันดูแลอยู่ ทำให้ดิฉันอยู่ต่อไป ดิฉันไม่อยากจะอธิษฐานเผื่อผู้ช่วยศิษยาภิบาลท่านนี้เลย แต่ดิฉันก็อธิษฐานเผื่อ ตอนแรกคำอธิษฐานของดิฉันเหมือนคนใจแคบ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ดิฉันเริ่มอธิษฐานตามพระคำของพระเจ้า เผื่อผู้ช่วยศิษยาภิบาลท่านนี้ เมื่อเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ของเราเริ่มเป็นมิตรมากขึ้น 6 ปีหลังจากนั้น ในงานเลี้ยงส่งท่านย้ายไปอยู่อีกรัฐหนึ่ง ผู้ช่วยศิษยาภิบาลท่านนี้เข้ามากอดดิฉัน และบอกว่าเขาซาบซึ้งกับความทุ่มเทของดิฉัน ในการรับใช้พระเจ้าในงานพันธกิจของคริสตจักร จากสถานการณ์นี้ ดิฉันได้เรียนรู้ว่าไม่ควรจะจริงจัง เมื่อมีคนมาทำให้เราขุ่นเคือง สถานการณ์สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ดิฉันพบว่าเป็นเรื่องยากที่จะรู้สึกโกรธคนที่เราอธิษฐานเผื่อ การวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นไม่สามารถทำให้เขาเปลี่ยนแปลง แต่การอธิษฐานเผื่อของเราสามารถเปลี่ยนแปลงคนนั้นได้แน่นอน ข้อคิดสำหรับวันนี้ ผู้คนต้องการคำอธิษฐานของเรามากกว่าคำวิจารณ์ของเรา และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อคนที่เรามีความสัมพันธ์ไม่ดีกับเขา ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระคุณ ขอบพระคุณที่คำอธิษฐานสามารถเปลี่ยนแปลงตัวข้าพระองค์และผู้อื่นได้ ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีกำลังในการอธิษฐานต่อไปในเวลาที่ยากลำบาก อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ